สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิป แก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถาม เพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุม ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ยของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะสองถ้วย The Judgment สิบไม้เท้า ห้าเหรียญ สามเหรียญ หนึ่งดาบ ขอไพ่พิเศษสองใบนะคะ The Hierophant The Justice โอเค จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่า ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงของเดือนนี้เนี่ย มันเป็นความรักที่ดีมากๆ แต่มันเป็นความรักที่จับต้องไม่ได้แล้ว มันเป็นความรักที่พูดถึงกันในเรื่องของความรู้สึก และก็เรื่องของความคิดถึง ความห่วงหาอาทร ความนึกถึง ความระลึกถึงมากกว่า เพราะว่าไพ่ค่อนข้างเด่นชัด ว่าเป็นความรู้สึกของความรักที่มีความสุข ในรูปแบบที่จับต้องไม่ได้ นะคะ ดังนั้น ไพ่จึงขึ้นว่า ในช่วงครึ่งหลัง ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชาวราศีกุมอาจจะ ต้องอยู่กับความคิดถึง กับความนึกถึง ความระลึกถึงที่มีต่อคู่รัก คนรักของคุณ แต่ได้เลิกลากันไปแล้ว เป็นระยะเวลา ระดับหนึ่ง ทำให้สภาวะ จิตใจเนี่ย มันดูแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะคะ แต่ในตอนนี้ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย ทุกอย่างมันโอเคขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก มันหลงเหลือแต่ความคิดถึงและก็นึกถึงเท่านั้นที่ มีแล้วก็ส่งผลต่อความรู้สึกต่ออีกฝ่าย เท่านั้นเองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่ขึ้นนอกเหนือความรักก็คือ ชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จะเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดีแล้วก็โอเคมากๆนะคะ ไพ่แม่หมอเลยขึ้นว่าในช่วงเจ็ด เจ็ดวันสุดท้ายของเดือน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน แม้กระทั่งสุขภาพหรือครอบครัว ที่ไม่ใช่ความรักนะ ครอบครัวของชาวราศีกุมลัคนากุมเองเนี่ย จังหวะดีๆเนี่ยกำลังจะมีเข้ามา แล้วก็กำลังจะนำไปสู่ความ ที่มันค่อนข้างโอเคมากๆเลย ในเรื่องราวของฐานชะตาในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังของเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ อืม ถ้าอย่างนั้น แก๊ปจะแอบเปิดไพ่ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะว่า ณ ตอนนี้คนของคุณที่เลิกรากันไปแล้ว ที่คุณระลึกถึงเนี่ย ปัจจุบันนี้เขารู้สึกอย่างไร กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สองเหรียญ หกถ้วย เก้าดาบ เก้าคทา คิงถือไม้เท้า ขอไพ่พิเศษเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ได้ไพ่คิงถือดาบ ก็ ถ้าเอาตรงๆก็ เขาค่อนข้างฝันถึงชาวราศีกุมลัคนากุมค่อนข้างบ่อย หรือ มันแกจะพูดยังไงอ่ะ คือเอาอย่างนี้ ใช่ คุณสองคนอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันมาก่อน แล้วก็อาจจะหมดกรรมหนักกันไปแล้ว แต่ไพ่ขึ้นบอกว่า เวลาถ้าชาวราศีกุมลัคนากุมฝันถึงเขา ไม่ว่าจะในอิริยาบถใดๆก็ตาม บอกเลยตามหน้าไพ่เลยนะคะว่า เขาคนนั้นน่ะ ก็ค่อนข้างฝันเฉกเช่นเดียวกัน ถึงคุณเหมือนกันนะคะ ชาวราศีกุม เอาง่ายๆอ่ะ เมื่อคุณสองคนคิดถึงกันนะคะ มันจะมีกฎแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้คุณก็ฝันถึงเขา และเขาก็ฝันถึงคุณ ประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นบอกเลยก็คือความรู้สึกเขาที่มีตอนนี้ต่อคุณก็คือ เขาก็คิดถึงคุณไม่แพ้คุณ ลึกๆก็แอบมีความหวังด้วยว่า เมื่อไหร่ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ย จะมีโมเมนต์ทักหาเขา คุยกับเขา สื่อสารกับเขา จริงๆเขารอนะ ถ้าเรามองตามหน้าไพ่จริงๆอ่ะ ชาวราศีกุมไม่ได้รอ ไม่ได้คาดหวัง เลือกที่จะมีความสุขกับความทรงจำมากกว่า ในขณะที่เขาอ่ะไพ่ขึ้นว่าเขาค่อนข้างที่จะรอ แล้วก็รอให้ชาวราศีกุมเนี่ยติดต่อกลับไป แล้วก็นึกถึงระลึกถึงเขา ไม่ใช่แค่คิดอะ แต่อยากให้กลับไปจริงๆอะนะคะ เพราะเหมือนไพ่ขึ้นว่าตอนนี้ชีวิตเขาไม่ค่อยโอเคเลยอะ แต่ไพ่ขึ้นว่าเขาค่อนข้างขี้แอ๊ก แล้วก็ค่อนข้าง <laughs> แอบเป็นคนหลงตัวเองเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูจากหน้าไพ่นะคะ เออ ว่าฉันโอเค ฉันอยู่ได้ ชีวิตฉันมีความสุข ชีวิตฉันสวยหรู ชีวิตฉันมันมั่นคง ชีวิตฉันไม่เคยขาดในสิ่งใดเลย ชีวิตฉันมีความสุข แฮปปี้ดีทุกอย่าง ถ้าดูตามหน้าไพ่แม่หมอนะ ถ้าไม่ใช่แก๊ปต้องขออภัยนะคะ ขอโทษทุกๆท่านด้วยนะ จริงๆเราไม่มีความสุขเลยอะ อืม ที่เขาเป็นทุกวันนี้ เหมือนเขาหลอกตัวเองไปวันๆอะไรเงี้ยว่า เขานี่มีพร้อมทุกอย่างเลย แต่จริงๆแล้วอะ ตามที่หน้าไพ่ขึ้นอะ ไม่ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย นะคะ อืม <laughs> เนาะ มา ถ้าอย่างนั้น แก๊ปขอบทสรุป ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมหน่อยสิคะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนในอดีตจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ หรือไพ่ต้องการบอกอะไร ชาวราศีกุมลัคนากุมในเรื่องราวความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้หรือไม่ แก้วขออภัยด้วยนะคะ สิบดาบ อัศวินถือถ้วย The Hangman ห้าไม้เท้า เจ็ดเหรียญ ขอไพ่พิเศษหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Magician ในความสัมพันธ์นี้ วิบากกรรมต่อกันมัน มันค่อนข้างจบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวเชียว นะคะ แกมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือ มีใครหนึ่งคนในความสัมพันธ์ ไม่ชาวกลุ่มก็เขา ค่อนข้างเด็ดเดี่ยว แล้วก็ชัดเจนในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่าง เป๊ะๆ คือมีคำตอบอยู่ในใจ และก็ทำมันได้ดีแล้วด้วย สิ่งหนึ่งที่ไพ่สรุปอยากบอกก็คือ แกว่าน่าจะเป็นราศีกุมนะ เพราะเหมือนไพ่ ไพ่มันเด่นไปทางคุณค่อนข้างเยอะนะคะว่า คุณไม่เอาแล้ว คือคุณเลือกที่จะ อยู่กับตัวเองอะ และทุกและทุกวันนี้ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณก็เป็น The Magician แล้วด้วย คือ คุณรับรู้ทุกอย่างแล้ว คุณเข้าใจในสัจธรรมทุกอย่าง คุณรู้กฎ ระเบียบในการใช้ชีวิต คุณรู้ กฎแห่งกรรม คุณรู้ในทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้แล้ว เหมือนคนคนนี้เขามาสอนให้คุณแข็งแกร่ง แล้วก็รับรู้ทุกอย่าง และสามารถยืนหยัดได้ เหนือ กฎแห่งกรรมกับคนคนนี้แล้วด้วย นะคะ ไพ่บทสรุปจึงขึ้นว่า ถ้าคุณจะทรมาน คุณน่าจะทรมาทรมาน แค่เพราะว่าคุณคิดถึงเขา แค่นั้น แต่อย่างอื่นคุณไม่ทรมานแล้ว คุณโอเคแล้ว และคุณก็ move on ได้ อย่างดีเยี่ยมแล้ว ทีเดียวเชียว นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ แกต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย